สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สี่ร้อยสิบแปด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะ ลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆแจ้งน้องได้เลยยินดีให้บริการนะครับพี่ๆวันนี้พระเยอะพอสมควรเลยก็อยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนก็แจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆแต่ก่อนจะไปเริ่มต้นรับชมพี่ๆขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนว่าเฮงดีพระบ้านมาแล้วครับพี่ๆแต่ถ้ากดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเรามาเจอเจอกันทุกๆวันเลยตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเน้นย้ำอีกหนึ่งทีตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่เอ้าวันนี้เราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับยามยามเย็นๆวันวิสาขบูชาแบบนี้เผื่อเผื่อพี่ๆจะไปเวียนเทียนครับพี่ๆโอ้เผื่อจะออกไปเวียนเทียนข้างนอกนะพี่ๆเนาะ เผื่อจะออกไปทำบุญเวียนเทียน เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับพี่ๆนี่เลยวันนี้ไปไวให้นิดนึงครับพี่ๆรายการแรกมาที่ลูกตะกร้อมหาอุดแบบนี้หลวงพ่อสุดครับพี่ๆวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ๆสองห้าหกศูนย์นะพี่ๆเนาะสร้างย้อนยุคมาแต่ก็สวยงามดีครับพี่ๆครับสร้างย้อนยุคมาแต่ก็สวยงามดีแบบนี้เป็นลูกตะกร้อครับพี่ๆแล้วก็มีตัวอักขระตัวยันแบบนี้เต็มๆเลยครับพี่ๆครับนี่ดูนะตัวอักขระตัวยันเต็มๆแบบนี้เลยเขาเขียนไว้ชัดเจนครับพี่วัดกาหลงแบบนี้จังหวัดสมุทรสงคราม นี่ครับพี่สวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่ครับพี่นี่นะเอาเชือกร้อยครับพี่ๆสามารถทำเป็นตะกรุดได้เลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะตะกร้อครับพี่ๆลูกตะกรุดตะกร้อแบบนี้หลวงเอ่อพระเอ่อ ตะลูกตะกร้อมหาอุดแบบนี้หลวงพ่อสุดครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกวันนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาหลวงพ่อโตครับพี่ๆหลวงพ่อโตแบบนี้นี่เจ้าของเดิมเขาเอาไปปิดทองทาทองมาแบบนี้นะพี่ๆเนาะได้ความเก่าสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าจัดสวยจริงเก่าๆดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่พระเนื้อดินเก่าๆแต่ว่าสวยงามดีนะพี่ๆนะพระเนื้อดินเก่าๆแต่ว่าก็ดูสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีการทาทองครับพี่ๆครับมีมีปิดทองทาทองแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่เลยเลยนะพี่ๆนะหลวงพ่อโตเอาสามร้อยครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นขุนแผนเคลือบแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่พระขุนแผนเคลือบแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยงามดีมีตลับแบบเก่าๆมาให้หนึ่งใบแบบนี้ครับพี่ๆถึงแม้จะเก่าหน่อยแต่ก็โหดูแต่ว่าคลาสสิกดีครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ขุนแผนเคลือบแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับนี่ขุนแผนเคลือบแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะมีตลับให้หนึ่งใบถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท ขุนแผนเคลือบแบบนี้เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระสมเด็จครับพี่ๆอันเนี้ยผมดูเออเป็นน่าจะเป็นเกจิจัดสร้างเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่เนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นปั๊มตาแบบนี้ครับพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นเป็นตาอะไรน่าจะเป็นตามงกุฎไม่น้องแบบนี้ครับพี่พระมหามงกุฎแบบนี้ครับพี่มีฉัตรสองข้างเห็นฉัตรสองข้างแบบนี้แล้วก็ตรงกลางเป็นพระมหามงกุฎแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่แต่ว่าเป็นอ่าพระสมเด็จเนาะพี่ๆเนาะเป็นพระสมเด็จครับพี่ๆหลังเขาเป็นพระมหามงกุฎแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วมีการปิดทองมาด้วยแบบนี้เก่าดีคลาสสิกดี <coughs> เป็นน่าจะเป็นพระเกจิจัดสร้างนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ได้ความเอ่อเป็นพระผงเก่าๆแบบนี้ครับพี่เขาทำเก่าๆมาแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับเหมือนจะเป็นการลงรักปิดทองหรือเปล่าเนาะเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะอันนี้ไม่ทราบที่เห็นว่าเออมีตาพระมหามงกุฎแบบนี้ก็สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆมีพระมหามงกุฎแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อดินเนื้อผงแบบนี้นะพี่ๆนะเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้ครับพี่ๆมีการปิดทองมาเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระเปิม พระเปิมเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆดูโพเด้งๆเต็มองค์แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เลยพระเปิมลำพูนแบบนี้ครับพี่ๆองค์ใหญ่หน่อยแต่ว่าสวยงามดีครับพี่ๆแล้วดูเนื้อดินเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆเนื้อดินละเอียดในลึกๆเลยครับพี่ดูพิมพ์ทรงลึกจัดสุดจริงแบบนี้ครับพี่ๆดูนี่เลยนะพี่ๆนะลองดูนะนี่เห็นเส้นขีดๆใต้ฐานแบบนี้เลยครับพี่ๆเห็นเส้นขีดๆใต้ฐานแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆพระเก่าๆสวยงามดีโพเด้งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ โพเด้งๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะโพเด้งสวยจริงๆครับพี่ๆครับนี่โพเด้งๆแบบนี้สวยงามมากๆเลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่นี่เม็ดแร่ลอยแบบนี้ครับพี่ๆเม็ดแร่ลอยแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับเอาสามร้อยบาท พระเปิมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหินวัดเขื่อนกรุณาแบบนี้พี่ลองดูเนื้อทองแดงเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่นี่หลวงพ่อหินครับพี่ๆสองสี่เจ็ดเก้าแบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆครับเก่าดีเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงพ่อหินครับพี่ๆ หลวงพ่อหินวัดเขื่อนกรุณาแบบนี้ดูตัวตัดก่อนพี่ลองดูให้ดูขอบเหรียญก่อนนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ขอบเหรียญแบบนี้ตัวโอ้โหดูครับพี่รายละเอียดสวยงามมากๆเลยผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้รายละเอียดสวยงามมากๆครับพี่เหรียญเสมาแบบนี้หลวงพ่อหินวัดเขื่อนกรุณาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีเนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยศิลปะสวยงามมากๆแกะบล็อกได้สวยงามจริงๆครับพี่ๆผมต้องโอ้โหดูอย่างเงี้ยครับพี่อยากให้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูนะนี่เดี๋ยวให้ดูภาพรวมครับพี่ๆจะเห็นว่าแกะบล็อกได้สวยงามจริงๆครับพี่ๆเป็นเหรียญเสมาที่แกะบล็อกได้สวยงามมากๆครับพี่ๆแบบนี้เหรียญหลวงพ่อหินถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อหินวัดเขื่อนกรุณาเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อผางพี่ๆลองดูเลย นี่สวยงามเหมือนกันครับพี่ๆครับตัวอักขระตัวยันคมชัดดีรายละเอียดเหรียญสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อผางแบบนี้วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับพี่ๆลองดูปีสอง <coughs> ขออภัยครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆลองดูนี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่รายละเอียดริ้วจีวรคมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆริ้วจีวรคมๆแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะวัดอุดมคงคาคีรีเขตแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อผางแบบนี้โอ้โหดูเป็นไงพี่ ตัวหนังสือเป็นไงครับครับพี่ขึ้นเป็นสันคมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับขึ้นเป็นสันคมๆแบบนี้เลยสวยงามดีเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่นี่ดูพศสองพันห้าร้อยสิบสองแบบนี้พระผิวบ้านๆเดิมๆแบบนี้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้มาให้เรียบร้อยเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญกลมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ เหรียญกลมหลวงปู่มหาเจิมเอ้ยหลวงปู่มหาศิลาไปหลวงปู่มหาเจิมซะแล้วเบลอแต่เบอร์เย็นๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ขออภัยครับพี่ๆหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญกลมแบบนี้มี number ด้วยนะแปดสองสองมีต่อโค้ดด้วยครับพี่ๆเนื้อทองแดงสวยงามดีครับพี่ๆอันนี้ก็จะเขียนว่าที่ระลึกอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่นี่เลยสวยงามดีครับพี่ๆนี่สวยงามดีทองแดงสวยๆผิวออกไฟๆนิดๆนะพี่เนาะผิวมีไฟนิดๆครับพี่ๆยังติดผิวไฟนิดๆอยู่อย่างนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่นะ ให้ดู number ก่อนแปดสองสองแบบนี้แหมเลขสวยด้วยเลขเบิ้ลด้วยนะพี่เนาะรายละเอียดพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่สวยงามคมชัดดีครับพี่ๆครับสวยงามคมชัดดีแบบนี้หลวงปู่มหาศิลาแบบนี้สวยงามดีมีการตอกโค้ดแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามมากๆเลยอุ้ยตัวอักขระตัวยันถือว่าคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่ ตัวอักขระตัวยันดูสวยงามคมชัดดีแบบนี้ดูครับพี่เห็นไหมครับพี่เวลาเล่นไฟเนาะเห็นไหมพี่เห็นผิวไฟแบบนี้ละเลื่อละเลื่อแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาหกร้อยบาท เหรียญหลวงปู่มหาศิลาครับพี่เอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้ครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้านะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชสองสี่หกแปด สองสี่หกเก้าแบบนี้ท่านอาจารย์กูลครับพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เหรียญเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เหรียญเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆสองสี่หกแปด สองสี่หกเก้าเหรียญอัลปาก้าแบบนี้พระพุทธชินราชท่านอาจารย์กูลนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าจัดสวยจริงเป็นเหรียญทรงเสมาครับพี่ๆครับปีสองสี่หกแปด สองสี่หกเก้าแบบนี้เป็นไงพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่ท่านอาจารย์กูลแบบนี้เขียนไว้ชัดเจนครับพี่ๆหลังยันสวยงามมากๆเลยนี่ครับพี่ตัวฟอนต์แบบนี้ครับพี่บ่งบอกได้เลยว่าเป็นพระปีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แน่นอนชัดเจนดีครับพี่ๆแบบนี้เนาะเก่าดีสวยดีครับพี่ๆนี่ขอบเหรียญแบบนี้นะครับพี่ๆนะขอบเหรียญแบบนี้เลย ขอบเหรียญแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูครับพี่ๆนี่ขอบเหรียญเขาเป็นแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เอาลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเอาสี่ร้อยบาท เหรียญท่านอาจารย์กูลแบบนี้ครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชอาจารย์กูลแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นเหรียญแอปเปิลแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อทบพี่ๆลองดูนี่เหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆเหรียญแอปเปิลเหรียญทรงแอปเปิลหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวแบบนี้ดูตัวตัดครับพี่ๆนี่ดูตัวตัดขอบเหรียญแบบนี้แม่คลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับพี่อย่างนี้คลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยลองดูครับพี่ๆหลังยันครบยันชัดดีครับพี่ที่ระลึกวัดช้างเผือกแบบนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอาสามร้อยบาท ฟังไม่ผิดครับพี่ๆอย่างนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับพี่ๆสร้างมา สร้างบารมีหนึ่งเก้านะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ รายละเอียดสวยงามคมชัดมากๆอยากให้พี่ลองดูก่อน อันนี้อยากให้พี่ลองดูก่อนเลยครับพี่ลองดูเนาะเนี่ยครับพี่ดูดูสวยงามคมชัดแบบนี้สวยงามคมชัดแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ดูรายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆนะต่อโค้ดด้วยครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามคมชัดดีเลยทีเดียวครับพี่ๆครับ นี่ตัวอักขระตัวยันเป็นไงพี่ด้านหลังโอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่ๆนี่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาแบบนี้หลังยันครับพี่ๆแล้วเขียนไว้ชัดเจนรุ่นสร้างบารมีสองพันห้าร้อยสิบเก้าแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนื้อทองแดงสวยงามดีเอาสี่ร้อยบาท เหรียญสร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณครับพี่ๆสวยงามคมชัดดีเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นโอ้โหตะกั่วครับพี่เนื้อตะกั่วครับพี่ๆพระพิฆเนศเนื้อตะกั่วครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆลองดูนี่ตะกั่วน้ำนมเก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับตะกั่วน้ำนมเก่าๆแบบนี้สวยงามดีเก่าดีสวยงามดีพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่ๆเนาะขอให้ทุกพี่ทุกท่าน ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างดังสมปรารถนาครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่เนื้อตะกั่วน้ำนมแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้เอาสามร้อยบาท นี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่ๆพระปิดตานี่เลยนะพี่ๆนะหลวงพ่อทองสุขครับพี่ๆครับหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีนะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนี่ดูนะองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆครับเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขครับพี่ๆวัดสะพานสูงเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยครับพี่ๆอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่เนาะแบบนี้พระปิดตาครับพี่ๆแบบนี้เลยเอาสี่ร้อยบาทนี่ เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับหลวงพ่อทองสุขเอาสี่ร้อยลองดูแล้วกันครับพี่ๆไม่แพงครับพี่ๆวันนี้บอกได้เลยว่าวันวิสาขบูชาแบบนี้วันพระใหญ่ครับพี่ๆเอามาแบ่งปันแบบโอ้โหดูราคาแบบพิเศษสุดๆเลยครับพี่ๆลองดูเนาะรายการต่อมาเป็นพระพระเหนือพรหมครับพี่ๆหลวงปู่ดูเหรียญหล่อพระเหนือพรหมหลวงปู่ดูแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดพี่ๆท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดแล้วเหรียญนี้สวยงามมากๆครับพี่รายละเอียดพระหล่อเก่าๆแบบนี้แต่รายละเอียดติดคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่ดูนะ รายละเอียดติดคมชัดดีแบบนี้เลยตัวยันคมชัดดีครับพี่ๆรายละเอียดทุกอย่างสวยงามคมชัดดีตะเข็บพระหล่อแบบนี้นี่ครับพี่ดู ตัวอักขระตัวยันลึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูนะณซ่อนหางแบบนี้นี่ ยันครูเลยครับพี่ยันครูเลยนะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะพระเหนือพรหมเอาสามร้อยบาท ฟังไม่ผิดครับพี่ๆพระเหนือพรหมองค์นี้เอาสามร้อยบาทผมบอกได้เลยว่าวันนี้ไม่แพงครับพี่ๆบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นพิเศษไม่แพงครับพี่ๆดูจากเรื่องเบื้องเบื้องต้นก็รู้แล้วครับพี่ราคาเนี่ยแบบเบาหวิวครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระชัยครับพี่ๆพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้เจ้าคุณศรีสนวสุทัศน์ครับพี่ๆเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกมาแบบนี้เลยเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกมาแบบนี้เลยครับพี่ๆห้าเหลี่ยมครับพี่ๆนี่เนาะพี่ๆเนาะนี่เจ้าขุนศรีสนครับพี่ๆครับนี่พระชัยพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเลี่ยมในพลาสติกแบบเก่ากึกมาแบบนี้เลยครับพี่ๆดูเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะพี่ๆพี่เนาะนี่ครับพี่ๆรอยตะไบรอยเก็บตะไบแบบนี้คลาสสิกเลยครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอาสี่ร้อยบาท พระชัยพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้เจ้าคุณศรีสนครับพี่ๆเก่าจัดสวยจริงเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ครับพี่ดูโอ้โหจะบอกว่าไม่เก่าจริงไม่ได้เลยครับพี่พลาสติกแบบนี้เลี่ยมแบบนี้เก่าจัดๆเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระพรหมสามหน้าแบบนี้หลวงพ่ออีสัตหีบครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆพระพรหมสามหน้าแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูนะพระพรหมสามหน้าแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระพรหมสามหน้าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนื้อเมฆพัดแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเก่าจัดสวยจริงเนื้อเมฆพัดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะแบบนี้โอ้โหดูเหนอะๆแบบนี้เลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระเอ่อพระพรหมพรหมสามหน้าแบบนี้หลวงพ่ออีวัดสัตหีบเอาสามร้อยบาท นี่ผมสามหน้าเอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับนี่เลยนี่สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยเลยครับพี่ๆแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะนี่งบน้ำอ้อยเก่าๆแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเก่าดีสวยดีพระพุทธเจ้าสิบทัศนั่นเองครับพี่ๆแต่ว่าเอามาเรียบเรียงใหม่ให้เป็นในรูปแบบของทรงกลมแบบนี้ครับพี่ๆกลายเป็นงบน้ำอ้อยแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆที่สุดแล้วครับพี่ๆนี่หรือว่าพระพุทธเจ้าสิบชาตินั่นแหละครับพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วแบบนี้หลวงพ่อเนียมครับพี่ๆหนาๆแบบนี้เลยเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่ๆท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงนี่เลยครับพี่ๆท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงแบบนี้เทวดาเดินดินครับพี่ๆลองดูหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆหล่อเก่าคลาสสิกดีสวยงามดีดูรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเลยลองดูได้พี่ๆลองดูได้แบบนี้ครับพี่ๆนี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยจัดเลยครับพี่ๆครับนี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เทวดาเดินดินอย่างนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท บอกแล้ววันนี้น่าจะเน้นเลขสามพี่สามมาแน่ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะวันนี้ครับพี่ๆลองดูเลยวันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่รายการไหนเบาได้เบาเลยเหยียบเบาสุดเลยครับพี่ลองดูเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆรายการต่อมาพระปิดตามหาเสน่ห์ครับพี่ๆพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วดูครับพี่ลายมือติดคมชัดแบบนี้นิ้วมือติดคมชัดแบบนี้ลองดูครับพี่ๆรายละเอียดสวยงามเลยทีเดียวครับพี่ๆยังมีพอเส้นเส้นเกษาให้เห็นอยู่บ้างนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ดูยังเห็นเส้นเกษาอยู่บ้างแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูสวยงามดีโอ้ด้านหลังเกษาติดเต็มเลย ข้างหลังเส้นเกษาติดเต็มเลยครับพี่ๆแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ปิดตามหาเสน่ห์เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท บอกแล้ววันนี้วิ่งสามวันนี้วิ่งสามครับพี่แทบจะสามลวดมาเลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ราคาตามตามทุนครับพี่ๆเนาะราคาตามทุนทุนสูงหน่อยก็ขยับราคาขึ้นไปนิดเดียวพี่ขยับขึ้นไปนิดเดียวพอครับพี่ๆเนาะเอาวันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันพี่ๆจริงๆราคาไม่ได้แพงครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะส่วนใหญ่สามร้อยเท่านั้นแหละครับพี่ลองดูเลยพี่ๆไม่แพงไม่แพงลองดูครับพี่ๆราคามีขึ้นมีลงนิดหน่อยครับพี่ๆ <laughs> ลองดูครับพี่ๆครับนี่แบบนี้ครับพี่เป็นล็อกเก็ตเนาะพี่ๆเนาะล็อกเก็ตหลวงปู่หลวงปู่ทิมอิสริโกเทโลแบบนี้เขียนไว้ชัดเจนครับพี่เป็นล็อกเก็ตหันข้างเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่มะอะอุแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆนี่เลยล็อกเก็ตแบบนี้สวยงามดีเล็กๆครับพี่ๆเอาไปเลี่ยมนะผมว่าเอาไปเลี่ยมเนี่ยกำลังสวยเลยครับพี่ๆดูนี่อันนี้เทียบกับนิ้วก้อยนะพี่ๆนะอันนี้ปลายนิ้วก้อยน้องนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่เล็กดีครับพี่ๆเอาไปเลี่ยมเนาะผมว่าสวยเลยครับพี่ๆนี่ดูนะลองดูครับพี่ๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูหน่อยนึงพี่ๆลองดูเดี๋ยวลงกล้องให้ดูหน่อยหนึ่งนี่เลยครับพี่ๆพระเอ่อหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ล็อกเก็ตแบบนี้นะพี่ๆนะถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท บอกแล้ววันนี้ครับพี่ส่วนใหญ่ราคาเนี่ยประมาณสามร้อยเท่านั้นนะพี่พระส่วนใหญ่บนถาดเนี่ยประมาณสามร้อยมีสี่ร้อยมีห้าร้อยมีเนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยครับพี่ๆนี่รายการต่อมาเป็นหนุมานครับพี่ๆครับหนุมานแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนี่เนื้อผงคุกลักครับพี่ๆเนื้อผงคุกลักมีการปิดทองแบบนี้หนุมานพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยหนุมานเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะหนุมานลงรักแดงๆมาแบบนี้เลยครับพี่ๆดูนะ หนุมานลงรักมาแดงๆแบบนี้เลยครับพี่ๆดูดูได้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท เนื้อผงครับพี่ๆเนื้อผงคุกลักครับพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นเบี้ยแก้ครับพี่ๆเบี้ยแก้แบบนี้โอ้โหประหลอดวิ่งเต็มๆแบบนี้เลยครับพี่ๆดูเนาะต่อโค้ดหมง สิบแปด เค แบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เขาเลี่ยมแบบจับขอบแบบนี้ครับพี่เขาเลี่ยมจับขอบแบบนี้มาทำเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ทำเหมือนแบบอ่าล็อกเก็ตเลยนะพี่น้องแบบนี้เหมือนงานล็อกเก็ตเลยทำอย่างดีเลยครับพี่ๆแบบนี้อ่าเบี้ยแก้แบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆแล้วประหลอดวิ่งเต็มๆประหลอดเต็มๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เอาห้าร้อยบาท เบี้ยแก้แบบนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะส่วนใหญ่ราคาห้าร้อย หกร้อยไม่ค่อยมีครับพี่มีชิ้นสองชิ้นแค่นั้นแหละครับพี่เนาะราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สามร้อย สี่ร้อยสักส่วนใหญ่ครับพี่ๆวันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันจริงๆพี่ๆลองดู รายการต่อมาเป็นพระพุทโธน้อยหลวงพระเอ่อพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญชีคุณแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูหลังยันลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันลึกๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่แม่ชี แม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้นี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับนี่พระเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เก่าจัดสวยจริงเลยครับพี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆพุทโธน้อยคุณแม่แม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่หลังยันลึกๆเลยครับพี่ๆลองดูเนื้อผงพุทธคุณอัดแน่นเต็มๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นโอ้โหกรุท้ายตลาดครับพี่ๆเป็นปางเอ่อเป็นพิมพ์นางกวักครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่นี่เลยหลังยันโอ้โหหลังยันติดชัดดีนะพี่ๆนะหลังยันติดคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอยันชัดๆแบบนี้ครับพี่ลองดูอันนี้จะเป็นอ่ากรุท้ายตลาดครับพี่ พิมพ์นางกวักแบบนี้ครับพี่ๆดูคราบกรุยังเกาะติดอยู่เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เก่าๆสวยงามดีเห็นหน้าเห็นตานะพี่ๆนะแม่นางกวักแบบนี้ยังเห็นหน้าเห็นตาดีอยู่ครับพี่ๆสวยงามดีพระเนื้อผงแบบนี้เก่าๆสวยงามจริงๆครับพี่ๆหลังยันแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้เลยกรุท้ายตลาดครับพี่ๆครับกรุท้ายตลาดพระกรุท้ายตลาดแบบนี้เป็นพิมพ์แม่นางกวักครับพี่ๆท่านใดค้าขายนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่จัดไปเลยเมตตาค้าขายแบบนี้จัดไปเลยกวักเงินกวักทองกวักลูกค้าเข้ามาในร้านเนาะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาโอ้โหดูเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับรูปถ่ายอัดกรอบกระจกครับพี่ๆรูปถ่ายอัดกรอบกระจกแบบนี้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษครับพี่ๆสองหน้าแบบนี้เลยครับพี่ๆสุดยอดเกจิแห่งเมืองพิจิตรเลยครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยหลวงพ่อเงินเก่าๆหลวงพ่อพิษเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เขาเลี่ยมกระจกไว้นะพี่นะเขาอัดกรอบกระจกไว้แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาสาม <coughs> เอาสามร้อยบาท แหมอย่างนี้ก็พี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะน้องพี่เนาะแบบนี้น้องก็เริ่มเสียงแหบเสียงแห้งแล้วเพราะว่าเมื่อวานอยู่ๆฝนก็ตกครับพี่ๆอยู่ๆฝนก็ตกรีบวิ่งออกไปเก็บเก็บของครับพี่ๆโอ้รีบออกไปเก็บผ้าพี่ๆโอ้โหตากฝนเลยนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับเอารายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมานี่เลยครับพี่ๆเป็นชุดตะกรุดครับพี่ๆชุดตะกรุดบวกเหรียญแบบนี้หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับพี่ๆครับแบบนี้ตะกรุดเก่าๆดูครับพี่รักเขาแห้งเก่าแตกแตกแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่เนี่ยดูโอ้โหดูรักแห้งๆแตกออกแบบนี้เลยครับพี่ครับนี่รักแห้งๆแตกออกแบบนี้เลยลองดูเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูนะได้ความเก่าได้ความสวยงามคลาสสิกดีครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามคลาสสิกดีแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่สวยงามมากๆเลยครับพี่ๆสวยงามมากๆเลยอย่างนี้ ลองดูได้ครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดจัดเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่เนาะแบบนี้นี่สวยงามดีสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่ออีนะพี่ๆลองดูเขามาพร้อมเหรียญแบบนี้ครับพี่เขามาพร้อมเหรียญแบบนี้เลยตะกรุดเก่าๆครับพี่ๆนี่ลงรักเนาะพี่เนาะเก่าจัดจริงๆครับพี่ๆลองดูนะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท ตะกรุดครับพี่ตะกรุดบวกกับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีนะพี่ๆเนาะมาเป็นชุดแบบนี้ครับพี่มาเป็นชุดแบบนี้เลยเหรียญเก่าๆสวยงามดีครับพี่ตะกรุดนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่เก่าแห้งแบบนี้เลยครับพี่เก่าแห้งแตกออกแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ๆเนาะรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อรวยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูตัวอักขระตัวยันปั๊มลงไปแบบนี้ครับพี่ๆถักเชือกแบบนี้ถักเชือกเขาเรียกว่าเชือกเลยนะพี่นะแบบเนี้ยเชือกที่เขาไว้ผูกแขนนะพี่เนาะแบบเนี้ยครับพี่เชือกที่เขาไว้ผูกแขนเหมือนสายสิญจน์ผูกแขนเนี้ยครับพี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูรอยจานนี่เห็นรอยจานชัดเจนพี่ๆลองดูเห็นรอยจานแบบนี้เลยครับพี่ๆเห็นรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่เป็นตะกรุดครับพี่แผ่นตะกรุดแบบนี้เนาะพี่เนาะแผ่นตะกรุดเนื้ออะไรเนี่ยทองแดงหรือเปล่าพี่อย่างเงี้ยเออแผ่นตะกรุดเนื้อทองแดงจานอักขระครับพี่ๆแล้วก็ม้วนแบบนี้ม้วนสามรอบครึ่งครับพี่ๆม้วนสามรอบครึ่งแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่แล้วมีการมัดเชือกไว้แบบนี้ครับพี่วัดตะโกเขียนไว้อย่างนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาสามร้อยบาท ตะกรุดแบบนี้ครับพี่เขาเขียนว่าออกวัดตะโกผมก็ว่าน่าจะใช่ว่าหลวงพ่อรวยนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันครับพี่ๆเนาะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่นะแบบนี้เลยครับพี่ๆแผ่นทองแดงหนาๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแผ่นทองแดงหนาๆแบบนี้เอาสี่เอ้ยเอาสามร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สี่ร้อยสิบแปด น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนก็แจ้งน้องได้ครับพี่ๆยินดียินดีให้บริการนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับวันนี้นี่เลยมีประมาณนี้ครับพี่ๆยามเย็นๆวันพุธแบบนี้วันหยุดด้วยพี่ๆวันวิสาขบูชาแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่ชอบองค์ไหนบอกน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆยินดีให้บริการนะครับพี่ๆเนาะแล้ววันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมนะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้เนาะพี่ๆเนาะแล้วก็ถ้ายังไงแล้วครับพี่เรามาเจอเจอกันทุกๆวันครับพี่ๆมีนัดกันทุกๆวันเลยตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเฮงดีพระบ้านพระราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ